หลังจากที่เฮาตื่นเช้าขึ้นมา เฮาก็มาได้อุปกรณ์ ที่เฮาไปเผาถ่านไว้มื้อวานนี้ เฮาจะไปขวดถ่าน ถ่านบั้งไฟ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด คือผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดบ่ นี่ เฮาได้เอาไอ้ถาดพาข้าวงุมไว้ แล้วก็เอาขี้ดินถมไว้ เฮาจะมาขวดเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด ขวดดินถมแล้วเอาใบตองวางไว้ข้างบน แล้วก็เอาดินถม เคยเฮ็ดแล้ว ปีกายนี่เกือบตาย ขี้หินลงไปอยู่นำถ่าน หินดำแหม หินกับหินสีดำนำกันบาดนี้ เกือบแม่นตาย เวลาเอาไปปั่น มันเข้าไปอยู่ในเครื่องปั่น เป็นถาดพาข้าวแล้ว เป็นจั่งใด สิคือความคิดบ่ มันก็คิดว่าสิเย็นแล้วล่ะ เฮ็ดไว้แต่มื้อวานยามมื้อแลง ข้ามคืนหนึ่ง เฮ็ดแนวนี้คือสิมีความอันตรายน้อยอยู่ดอก คือสิบ่ค่อยมีก้อนขี้หินดอกอยู่ในนี้ นะครับ เปิดเบิ่งกันเลย สิเป็นจั่งใด ปั๊บ ดูครับ มันเป็นจั่งซี้บ่ แต่เก่า ผู้ใดเคยเฮ็ด ไม้อะราง จักเผาแนวใด เพิ่นว่าเผามันสุกๆ เพิ่นว่า ก็สิสุกอยู่นะ ส่ำนี้ ก็สิพอเฮ็ดบั้งไฟขึ้นอยู่ตั่ว นี่ครับ เอาถ้วยน้อย ตักถ่านขึ้นมาใส่กะละมัง แต่ว่าก็มีวิธีง่ายกว่านั้นอยู่ดอก เอาขวดเอาไหขึ้น ยกไหขึ้นเทลงเลย เทลงในกะละมังนี่เลย มันก็ง่ายอยู่ แต่ว่ายามสิเผาอีกทีหนึ่งมันได้ขุดหลุมลงใหม่ เฮ็ดแนวนี้ล่ะดีแล้ว ค่อยตักเอา จั่งบ่ได้ขวดหลุมดู๋ ค่อยตักไปนี่ล่ะ ไม้สามถังแฟบ ได้เต็มไหนี่ล่ะ จักมันสิจักโลได้ ชั่งเบิ่ง ตามเคยชั่งมันอยู่ประมาณโลนิดๆ ฮ่อนออกแล้วเด้ ร่อนเอาขี้ผุกมันออกแล้ว มันยังแต่ถ่านดำๆ เป็นจั่งซี้บ่ครับ แต่เก่าเขาเผาถ่านเฮ็ดบั้งไฟ เอาขึ้นหมดแล้วก็สิได้เอาไปตากแดดไว้ซะก่อน ให้มันแห้งซะก่อน จั่งเอามาฮ่อนใหม่ เอาขี้ผุกมันออก เรียบร้อยครับ เอาถ่านขึ้นจากไหหมดแล้ว เราก็มาตั้งตากแดดไว้นี่ล่ะ มื้อแลงเราจั่งสิมาร่อนเอาขี้ผุกออก ให้มันยังแต่ถ่านดำๆ มันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นตาเฮ็ดบั้งไฟได้บ่ ไม้อะรางครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เบิ่งคลิปหน้า มันสิเป็นจั่งใดครับ